ที่บริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองครับที่จังหวัดระยองทางด้านของคุณอนันต์นาคนิยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับเป็นประธานเปิดรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำการบริการประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์จังหวัดระยองซึ่งเขาจัดขึ้นในวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนครับ มีทางด้านของนายอัธยานวลอุทัยหัวหน้าปภ.จังหวัดระยองตำรวจภูธรจังหวัดระยองหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนซึ่งเขาก็ใช้ชื่อในการรณรงค์ในห้วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุสร้างความตระหนักรับรู้กระตุ้นเตือนจิตสำนึกให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามกฎจราจรปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ตลอดเดินทางในช่วงของสงกรานต์อย่างเคร่งครัดนะครับภายในงานก็มีการจัดนิทรรศการสาธิตเครื่องมือการให้ความรู้การปฏิบัติตนเมื่อเกิดอุบัติเหตุการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุได้อย่างปลอดภัยรณรงค์งดดื่มเหล้าของเครือข่ายรณรงค์ปลอดเหล้าในพื้นที่นะครับรวมทั้งกิจกรรมการปล่อยขบวนรถยนต์รถจักรยานยนต์รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลอีกด้วยนั่นเองนะครับ